สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ระหว่าง Chat GPT 3.5 นะครับ แล้วก็ Chat GPT 4 นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Bing AI ตัวนี้นะครับ ว่าคำถามเดียวกันเราจะได้คำตอบที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ เรามาวัดกันด้วยคำถามเดียวกัน แล้วเรามาดูคำตอบกันนะครับว่า AI Chatbot ตัวไหนนะครับ ที่จะตอบเราได้สะดวกแล้วก็ครบถ้วนที่สุดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัว Bing ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเจ้าตัว Bing AI ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ด้วยคำถามง่ายๆนะครับ Knowledge Graph คือ Knowledge Graph question mark แบบนี้ก็ได้นะครับ จะแบบแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ เลือกโหมดแล้วก็กด enter ไปครับ Knowledge Graph คืออะไร เราถามเป็นภาษาอังกฤษมันก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะถามเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ เพื่อคนอื่นที่จะเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ มันจะได้ตอบเป็นภาษาไทยเราจะได้ไม่ต้องแปลนะครับ เพื่อนๆจะได้อ่านแล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ Data Mining คืออะไร การทำเหมืองข้อมูล Data Mining หรืออาจเรียกว่าการค้นหาความรู้ในฐานข้อมูล Knowledge Discovery in Database เป็นเทคนิคการค้นหาแบบแพทเทิร์นจากข้อมูลจำนวนมหาศาล โดยใช้ขั้นตอนวิธีสถิติและการเรียนรู้ของเครื่อง การทำเหมืองข้อมูลคือกระบวนการกระทำกับข้อมูล โดยข้อมูลที่เป็น Big Data เพื่อค้นหารูปแบบแนวทางความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ในชุดข้อมูลนั้นอ๋อถือว่าตอบได้ดีนะครับ แล้วก็กระชับด้วย ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันChat GPT 3.5 มากนะครับ คำถามเดียวกันเลย โอ้ แต่ความไวนี่คนละเรื่องเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ list มาเป็นข้อให้เลยนะครับ ยาวมากเลยนะครับ Data Mining ทำไมสะกดว่า Mining ทางคอมพิวเตอร์ใช้เทคนิคเพื่อค้นหาความรู้ที่ซ่อนอยู่ภายในชุดข้อมูลขนาดใหญ่ ตัวอย่างอ๋อ เอาจริงๆความหมายของเขามีแค่นี้นะครับแต่ว่าอันนี้เขายกตัวอย่างมาให้เราเลยนะครับแต่เราไม่ได้บอกให้เขายกตัวอย่างแต่เขายกตัวอย่างมาให้เราเลยนะครับนี่ก็ฉลาดพอสมควรเลย การค้นหาความสัมพันธ์การจำแนกการคาดการณ์ การกระจายนะครับการพยากรณ์ แล้วก็มีสรุปการใช้ Data Mining เป็นสิ่งสำคัญในการวิเคราะห์ของ Big Data นะครับตืดๆๆปัจจุบันและอนาคตอ๋อนี่เขามียกตัวอย่างมาให้ด้วย โอเคเลยนะครับทีนี้ผมจะลองเป็น 4 ดูนะครับเราจะเห็นความแตกต่างมากน้อยขนาดไหน ข้อมูลเหมืองแร่ครับ อันนี้ก็สั้นๆนะครับกระชับมักใช้เทคนิคทางสถิติ Machine Learning Mathematics แล้วก็มีอธิบายขั้นตอนหลักๆให้เราด้วยนะครับ ซึ่งขั้นตอนเนี่ย เจ้าตัว ChatGPT 3.5 แล้วก็ Bing AI ไม่ได้บอกนะครับ การเตรียมข้อมูล การ cleansing การสกัด วิเคราะห์ มาแล้วนะครับเมื่อกี้เน็ตผมหลุดไปเมื่อสักครู่นี้ การวิเคราะห์การใช้เทคนิคทางสถิติ การใช้ Machine Learning ประเมินและสรุปตีความผลลัพธ์ที่ได้นะครับการทำเหมืองข้อมูลนโยบายการตัดสินใจที่ดี แก้ปัญหาในธุรกิจวิทยาศาสตร์สุขภาพการศึกษาและข้อมูลจำนวนมากสามารถสร้างประโยชน์ได้ นี่ก็เป็นการตอบกลับของเจ้าตัว ChatGPT4 นะครับก็มีบอกขั้นตอนมาด้วยเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว 3.5 นะครับก็มียกตัวอย่างมาให้เราด้วยนะครับ Data Mining แล้วก็มีอธิบายความหมายของมาคร่าวๆนะครับเจ้าตัว Bing AI นะครับก็มีการตอบ ความหมายมาอย่างกระชับแล้วก็ชัดเจนแต่ว่าไม่ได้บอกยกตัวอย่างแล้วก็ไม่ได้บอกขั้นตอนเหมือนเจ้าตัว ChatGPT 3.5 หรือว่า ChatGPT 4 นะครับ นี่ก็เป็นความสามารถของ AI ในยุคปัจจุบันนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะเอาไปประยุกต์ใช้งานหรือว่าจะเลือกใช้เครื่องมือตัวไหนนะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ